พ่อเต้าค่ะ
หวัดดีแม่ล่ะ
จ้ะ โอ้ แนวทางเพื่อนบ้านเนาะ มื้อวันศุกร์ที่ผ่านมา ของพ่อเต้า เขาเลขวิ่งเนาะพ่อ ที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าอันนี้อยู่ เลขไทยก็เข้า แต่ว่าไทยเพิ่นบ่ได้ตามคลิปเนาะ เพราะจังหวะไปต่างจังหวัดพอดี ศุกร์เนาะ หก เอ้า
ของปู่ ของปู่ก็เข้า
ของปู่
รัฐบาลไทย
ปู่ใดล่ะ
ของปู่ว่าปี ปู่ว่าปี
ปู่ว่าปี อ๋อ แม่นอยู่ดอก เพิ่น อันนั้นเพิ่นโทรมา ตอนโจบ่ทันได้ออกไปต่างจังหวัดนะ มื้อวันศุกร์เนาะค่ะพ่อเนาะ แม่นอยู่ดอก มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดา ตัวเลขก็ได้เนาะค่ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินไปเนาะค่ะ บัดนี้สิตามของพ่อเต้าเนาะ พ่อเต้านี่เลขออกงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ของเพื่อนบ้านเนาะค่ะ 844182 สามตัว 182 นะคะ สองตัวคือ 41 ล่างเนาะ ให้วิ่งรูด 5 กับ 4 เข้าที่ 4 ตรงๆ เนาะค่ะ เลขพ่อจับอยู่เนาะพ่อ 4 นั่นเนาะ แต่ว่า 40 จังซี้ เพิ่นข้าม 41 ไป ก็เป็น 47 43 โอ้ย เป็นที่น่าเสียดาย <laughs> ก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะ ตามกันใหม่เนาะค่ะ บัดนี้ ตามใหม่ ตามใหม่ เป็นไงพ่อ ทางบุญหนาวบ่มื้อนี้
โอ้ย บ่ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแต่มื้อคืนนี่แหละ
อ๋อ อากาศเริ่มอันนั้นแล้วเนาะ บัดนี้ก็จะเป็นงวดที่ 8 แล้วค่ะ ลาวเนาะค่ะ ลาววันจันทร์ มื้อนี้ล่ะวันจันทร์ เวลาก็เร็วๆ วันที่ 19 เนาะจ้ะ 19 มกรา 9 ดีเนาะวันนี้เนาะ ขอเป็น 9 ที่ดี ปังๆ เด้อมื้อนี้ <laughs> เฮงๆ ปังๆ นะ อ่ะ เอาวิ่งรูดก่อนเนาะค่ะ วิ่งรูด ตัวใดพ่อมื้อนี้
วิ่งรูด ไอ้ 1 กับ 4
1 กับ 4 เนาะค่ะ หลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อย 4 กับ 5
4 กับ 5 เนาะค่ะ บัดนี้ชุดวินจ้ะพ่อ
ชุดวินมี 1 มี 4 มี 5
มี 1 มี 4 มี 5 ค่ะ
มี 8 มี 8 มี 9 มี 2 มี 3
8 9 2 3 นะคะ อันนี้ชุดวินเนาะจ้ะ วินคันมีอยู่ในนี่ก็คือตรงเนาะค่ะ ถ้าบ่มีก็อาจจะเป็น คือว่าล่ะ ขึ้นอยู่กับชุดวินด้วยเนาะค่ะ 1 กับ 4 นี่เน้นตัวใดคะพ่อ
เน้นที่ 1
เน้นที่ 1 เนาะค่ะ เน้น 1 มานี่อัน จับคู่สองตัวค่ะพ่อ
มี 18 19 13
มี 18 19 13 ค่ะ
48 49 42
48 49 42 ค่ะ
แบบนี้ 58 59 54
58 59 54 จ้ะ
28 29 23
28 29 23 นี่จ้ะ สามตัวบ่มีเห็นบ่พ่อ มีอยู่บ่
บัว
เน้น
สามตัวบ่มี
ฮะ
สามตัวบ่มี
จ้ะ เน้นตัวใดพ่อมันนี่
เน้นในหลัก 1 กับหลัก 4 นั่นแหละโจ
หลัก 1 ก็มี 18 เนาะค่ะ 18 แล้วก็ 19 แล้วก็ 13 เนาะค่ะ แล้วก็ 4 หลัก 4 ก็มี 48 49 42 เนาะพ่อเนาะ
เออ
48 49 42 จ้ะ บัดนี้อันดอกจันพิเศษเด้อค่ะพ่อ
ดอกจันพิเศษมี 18 กับ 48
มี 18 นะคะ และ 48 เอามีสองตัวสองชุดเนาะ ความฝันเก่าฝันว่าไหนคือพ่อฮะ ที่ฝันว่าเอียงก่อนเนาะ
ฝันว่าได้เมียได้ศูนย์ให้เขานั่นล่ะ
โอ้
เขามาจ้าง เขามาจ้างมาฆ่าพ่อละ 150 บาทล่ะ เขาจ้างมาฆ่าพ่อ
พ่อก็เลยจ้างกลับไปอีก 500 บ่ฮะ
เออ นั่นล่ะ
มันมาศูนย์อยู่เนาะ รัฐบาลไทยได้เป็น 02 เนาะ
ของพ่อก็มีอยู่ในเลข ในตารางมันหมดแล้ว เข้าหมดนั่นแหละ เออ มี 7 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 มี 1 มี 2 มี 3 มี 4 แม่ว่างั้นเนี่ย
อันนั้น
เข้าหมดเนี่ย ทั้ง 71 พ่อก็ให้ไป 71 72 81 82 02 03 เท่านั้นแม่ให้ไปหกตัว
ก็ฝันแบบนี้ก็เลยกลายเป็นลักษณะจังซั่นไปเนาะ เอ้า คันซั่นก็สิทวนตัวเลขก่อนเนาะพ่อ พ่อเต้าลาวเนาะค่ะ เอาไป ลาวก่อนนะ เพิ่นสิว่า เอ้า คือบ่สรุปเลขมันแล้วจั่งเว้าแนวอื่น แบบว่าก็ลืมคาวไป ก็ขออภัยเนาะค่ะ มีแนวเว้าแนวถาม อ่ะ สรุปก่อนเนาะค่ะ พ่อเต้าลาววันจันทร์เนาะค่ะ ข้ามโขงมื้อแลงเนาะ 19 มกราคม 2569 วิ่งรูด 1 กับ 4 เน้นที่ 1 เนาะค่ะ หลักร้อยมี 4 กับ 5 ชุดวินก็มี 1 มี 4 มี 5 มี 8 มี 9 มี 2 มี 3 เนาะค่ะ สองตัว จับคู่ 18 19 13 48 49 42 58 59 54 28 29 23 นะคะ เน้นที่ 18 19 13 แล้วก็ 48 49 42 นะคะ พิเศษให้ดอกจันห้าดาวที่ 18 และ 48 เนาะค่ะ ถูกบ่คะพ่อ ถูกเนาะ
เออ เออ ถูก
จ้ะ อันนี้คือของงวดนี้เนาะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เมื่อคืนนี่ฝันดีบ่ค่ะพ่อ
บ่แม่โจ เทิงอันพ่อไปอันนั้นแม่ อันงานคนตายนี่แม่ อันหมู่ญาติกันนั่นล่ะ ไปเผา เผามื้อนี้ล่ะ ไปกินงานของหัวตะมาจักหน่อยก็สิออกไปเผาแล้วอยู่วัด
อ๋อ เอาซะนะ ไปงานขาวดำเนาะพ่อเนาะ
เออ
อันนี้ของเก่าใหม่เนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอ้า วิ่งรูดหนึ่ง สองตัวมาตัวได้ปลาทูอยู่ดอกเนาะ ปลาทูหัวขาดก็ดีก็บ่ได้อยู่ดิ <laughs> ได้ว่าเข้าก็เข้าอยู่ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ จับคู่เพิ่นก็เลขหลักพ่อก็ให้มาถืกอยู่เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีก็เอาไปพิจารณาเบิ่งด้วยเนาะค่ะ ใช้สติปัญญาตัวเองด้วย เอาพ่อ บัดนี้อวยพรเอฟซีมีโชคเนี่ยค่ะพ่อ
เออ ว่าหั่นก็ขอโทษเอฟซี บ่มีเลขในตารางมัน มันบ่มีหนึ่ง ก็เลยจับใส่ไปบ่เป็นก็ได้แต่แค่ 40 เลขวิ่งก็มาอยู่ดอก งวดนี้ก็ขอแก้มือใหม่ ก็ให้เอฟซีมีเงินมีทอง โชคดีกับช่องโจพารวยคือเก่าเด้อ เอฟซีก็ได้
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะ ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขให้ทางช่องก็ได้เนาะ ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะพ่อเด้อ ขอบพระคุณค่ะพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเลยล่ะ
จ้ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ พ่อให้เป็นแนวทาง ทางช่องก็เสนอเป็นสื่อกลาง เป็นสะพานบุญให้คุณพ่อคุณแม่เอฟซีได้รับชมรับเบิ่งกันเนาะค่ะ ถูกใจก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อ เป็นกำลังใจกับทางช่องยูทูบนำแน่เนาะค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอด ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเนาะค่ะ ไปกับแนวทางของพ่อเต้า ข้ามโขงไปลาวมื้อแลงก็ขอให้สำเร็จเนาะค่ะ แตกสามตัวสองตัวเนาะค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ไทย สลากกินแบ่งไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูกทุกๆรางวัลที่มี สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ